สวัสดีจ้าทุกคน เสื้อตัวนี้นะจ๊ะรอบอกจะอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ นิ้ว ส่วนความยาวของตัวเสื้อก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบแปด นิ้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยจ้า
เสื้อตัวนี้จะเป็นต่อดอกช่วงลำคอนะจ๊ะ เราจะเริ่มที่การถักดอกก่อน ดอกก็แล้วแต่ทุกคนนะจะใช้ดอกใหญ่ดอกเล็กก็ได้ แล้วแต่ความชอบเลยนะจ๊ะ ของพี่อ้อใช้ดอกเล็กๆขนาดนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำดอกกันจ้ะ ไหมที่ใช้เป็น เอ่อ ไหมเส้นเล็กนะจ๊ะ ใช้เบอร์สิบแปดนะ หรือใครจะใช้เบอร์ยี่สิบก็ได้ แล้วแต่ความชอบนะจ๊ะ ขึ้นต้นด้วยโซ่หกจ้า เลื่อนห่วงเป็นวงกลม โซ่หนึ่ง ฟักลงในช่องเจ็ดครั้ง ก็จะได้วงกลมแบบนี้นะ โซ่ขึ้นด้วยโซ่สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงในโซ่ถัดไป ทั้งหมดจะได้แปดช่องนะจ๊ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ช่องสุดท้ายนะจ๊ะ พันหัวเข็มลงไปที่จุดเริ่มต้น จะได้ทั้งหมดแปดช่อง ลักษณะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็โซ่สาม พันหัวเข็ม
ลงในช่องแรกนะคะ หนึ่งหลัก สองหลัก สามหลักรวบห่วงพร้อมกันนะจ๊ะ ขั้นด้วยโซ่หกจ้า พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลงในช่องโซ่ถัดไป ทั้งหมดสามหลักด้วยกัน แล้วก็รวบห่วงพร้อมกัน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะ เก็บสุดท้ายนะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มาที่จุดเริ่มต้น
แล้วก็เลื่อนมาหนึ่งโซ่นะจ๊ะ
หนึ่ง สอง สาม โซ่สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ก็ตามด้วยโซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พันหัวเข็มลงห่วงเดิม สามครั้ง ตามด้วยโซ่ห้า ลงในห่วงถัดไป หนึ่งมุมนะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลงในห่วงถัดไป หนึ่ง สอง สาม ตามด้วยโซ่เจ็ด พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลงในห่วงเดิม สังเกตว่าจะได้เป็นสองมุม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มุมที่สาม ตามด้วยโซ่เจ็ด พันหัวเข็มลงห่วงเดิม โซ่ห้า ได้สามมุมแล้วเหลือมุมที่สี่ หนึ่ง สอง สาม ตามด้วยโซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็เกี่ยวมากับที่จุดเริ่มต้นนะจ๊ะ ตัดด้ายออก เป็นลักษณะนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อ ต่อดอกกันเลยนะ มาต่อดอกกันนะจ๊ะ ดอกถัดไป ขึ้นมาถึงจุดนี้แล้วนะ มุมแรกนะจ๊ะ ต่อที่โซ่สามนะ ต่อไปที่ อีกมุมหนึ่งของ ดอกที่สำเร็จแล้วนะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็ม หนึ่ง สอง สาม โซ่สอง เหตุผลที่เราใช้โซ่สอง เพราะตอนที่เต็มดอก ตรงช่วงขั้นนี้ สองช่องนี้จะเป็นโซ่ห้านะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราต่อเราก็จะใช้ครึ่งเดียว โซ่สอง จิ้มลงไป กลับมาที่โซ่สองเหมือนเดิม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง พันหัวเข็ม หนึ่ง สอง ตัวนี้เป็นมุมที่สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ต่อตรงมุมใช้โซ่สาม เพราะตอนเราขึ้นเป็นโซ่เจ็ดนะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวนี้เราจะต่อ ให้เป็นวงกลมตรงคอเสื้อนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เราก็มาต่อ อีกด้านหนึ่ง จำนวนดอกเนี่ย จะใช้กี่ดอกก็ได้นะ แล้วแต่ความต้องการของผู้ถัก จะกว้างหรือจะแคบแล้วแต่ ได้นะ ดอกเล็กดอกใหญ่ก็ได้เหมือนกัน จำนวนดอกก็ได้ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องมาลดคอกันด้วย วิธีการต่อก็เหมือนกันทุกมุม มุมสุดท้าย โซ่ห้า จุดสุดท้ายนะจ๊ะ มาเกี่ยวกับที่จุดเริ่มต้น แบบนี้เลยนะ โซ่หนึ่ง แล้วก็ตัดด้ายออก แล้วเดี๋ยวเราเก็บด้ายให้เรียบร้อย นี่ผู้ถักต่อไว้หมดเรียบร้อยแล้ว ใช้ถ้าดอกขนาดนี้ของผู้ถักจะใช้อยู่ ยี่สิบสี่ ดอกนะจ๊ะ ประมาณนี้นะ เราลดคอขึ้นไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำลำตัวนะจ๊ะ